ย้อมสีเป็นสีแดง <laughs> นี่ดีกว่ามาแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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 นี่ กล่องอะไรกล่องอะไรเน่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 เราเคย mail time กันไปแล้วนะครับ1:6จิบนะฮะ PG นะครับผม Unicorn Armored อะไรเนี่ยครับผมChina Red Version นะ แงมแงมเฮ้ยเอาไม่พูดพร่ำทำเพลงอันนี้นะครับคลิปนี้คือ <coughs> อยากที่จะแกะกล่องเฉยๆยังไม่รีวิวนะฮะยังทำใจไม่ได้ที่จะประกอบแต่คือว่ายังไงก็ต้องประกอบให้ทุกคนได้ดูแต่คือว่าของยังไม่ครบคือผมยังไม่มีไฟนะฮะก็คือว่าต้องรอไฟนิดนึงและช่วงนี้คือเป็นช่วงหยุดพักโควิด-19 นะครับผมโควิดนะฮะ19นะฮะก็คือแกะเอามายั่วน้ำลายก่อนแล้วกันเอ้ยเป็นไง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 โอ้โห
Okay.
กล่องมันพอดีจริงๆเลย นี่ นี่นี่สวยไหมใช่ไหมแค่กล่องก็โหดจัดประหลัดบอกเลย Unicorn Gundam นี่ Armored Armor อะไรเนี่ยนะฮะ <laughs> China Red Version นะครับนะฮะ Full Psycho Frame Prototype Mobile Suit นะฮะนี่ Perfect Grade นะครับ Bandai สีฟ้านะฮะเป็นไง ยูนิคอร์นสีแดงสวยงามผมบอกได้เลยว่าสวยงามนะฮะมาดูอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนกับตัวกล่องยูนิคอร์นธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือเพิ่มเกิดเวอร์ชันธรรมดาก็จะเป็นสีขาวนะฝั่งนี้ก็เขียนยูนิคอร์นกันดั้มเหมือนกันนะครับนี่หน้าตามันแบบนี้ โหดเลย body เป็นสีแดงนะฮะข้างในนะฮะปกติเป็นสีชมพูแดงๆก็ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองเพราะมันเป็นว่าChinese version นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะหล่อมากผมบอกได้เลยว่าหล่อมากนี่
Okay.
มันก็จะเป็นแบบนี้ ฮะมันก็จะเหมือนกับตัวนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับตัวนี้เห็นไหม นี่ตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรมาดูกันดีกว่าเฮ้ยแกะดีกว่า มาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับผม นะฮะก็บอกไปก่อนว่าคลิปนี้ยังไม่ประกอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรออุปกรณ์แต่คือว่าอยากเห็นข้างในก็เลยทำคลิปให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะอย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อนี่ กล่องใหญ่ฮะตากล้องต้องถอยหลังเลย นะ นี่ครับ แบบนี้ดูครับดูครับ อือหือ อือหืออือหืออือหือ สวยงามสวยงามบอกได้เลยว่าสวยงาม สวยงามนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ากล่องของมันเนี่ย มีกี่ถุงนะดูกันง่ายๆเลยมีกี่ถุงนี่ ในส่วนของโล่นะครับเป็นสีแดงเลยนี่1ถุงนะครับแล้วก็ถุงต่อไปนะครับ เป็นส่วนโล่เหมือนกันนะครับกับ part ที่ด้านในที่เป็น แดงล่างเป็นสีเหลืองนะครับแต่คือว่าสติกเกอร์เนี่ย decal เนี่ย เห็นไหม เป็นสีทองนะเว้ย เฟี้ยวเว้ยบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากนะฮะ นี่ มีคนขับนะฮะแล้วมีคนยืนมาให้ด้วยนะฮะเนี่ยเนื้อวัสดุของเขาสีแดงชุดเกราะด้านนอกเนี่ยเป็นสีแดงธรรมดานะฮะไม่ได้แดงเงานะฮะ ที่ส่วนต่อไปโครงด้านในนะครับผมกับส่วนพวกหน้าอกหรือว่าอะไรเนี่ยฮะถ้าจำไม่ผิดนะมีเท้าด้วยนะฮะเป็นสี ดำกับ เทาเข้มนะฮะ นี่ มือ นะฮะเท้า ก่อนด้านในนะครับ โครงสร้าง ชุดเกราะ นะฮะ กลัวแกะออกมาให้ดูแล้วประกอบกลับไปลำบาก นี่ มาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะฮะก็คือว่าจะเป็นเล่มธรรมดาเหมือนกับยูนิคอร์นทั่วไปนะครับเพราะว่า มันใช้เหมือนกันนะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนสีมาให้นะฮะประกอบมันก็จะประมาณเล่มเหมือนกันประมาณนี้นะฮะ <coughs> แต่คือแผ่นพับที่ให้แยกต่างหากมาเนี่ยจะแยกสีมาให้เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับผม
Okay.
สวยงามนะฮะแล้วก็จะบอกวิธีแล้วก็บอกว่า แผงไหนอันไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับผม ชุด นี่ แต่ละแผงนี่เนี่ยโอ้โหบัลเลอร์มาเถอะบัลเลอร์มาเถอะนี่ Action Base ก็มีมาให้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับก็ใส่ชุดไฟได้ข้างในนะครับเดี๋ยวค่อยเรามานับ แผงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่ชุดเฟรมด้านในของเขาเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ คุ้มดีเหมือนกันนะโคตรเยอะเลยนี่ ส่วนของพวกปงชุดปืนอะไรอย่างนี้นะครับผม นะฮะ นี่ ชุด part ด้านในนะฮะ เยอะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเนี่ย มีเยอะมากคือเดี๋ยวเรามานับถุงกันดีกว่าอ่ะ นะฮะถุงไม่ต้องนับแล้วนับแผงเลยดีกว่านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นะครับ22 23 24 25นะ26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะ40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51แผงนะครับผมนะฮะ Unicorn Gundam Red Version นี่คือมีทั้งหมด 51 แผงใช่ไหม แล้วก็มีสติกเกอร์ decal สีทองมาให้แล้วก็มีสติกเกอร์ ในส่วนของปืนพวกอะไรเงี้ยที่มันเป็นสีเงินเงินอ่ะมาให้นะฮะนี่มันเป็นแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่า ใหญ่เหมือนกันนะก็คือว่ายังไงมันก็ต้องตัวเท่ากับไอตัวนะอยู่ดีนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มัน รายละเอียดมันดีแต่คือว่าด้วยมูลค่าคือมันมีแค่ 5,000 กล่อง ทั่วโลกนะครับมันก็อยู่ในมือของเฮีย1กล่องแล้ว <laughs> เฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ มันจะมี เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวตอนรีวิวเดี๋ยวมาหากันอีกทีไอ้ตัวที่ว่ามันจะเป็นแผ่น บอกว่า เป็นตัวที่เท่าไหร่เนี่ยเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันเก็บไว้ตรงไหนเดี๋ยว มีเวลาแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งหานะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนเฟี้ยวนี่ดูดิสวยงามไหม แล้วก็สติ๊กเกอร์พวกเนี้ย มีมาให้ นะฮะเมื่อกี้ก็ลืมดูว่า ไอ้ แผ่นที่มันนับเลยเนี่ย มันอยู่ตรงไหน อ่ะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วเดี๋ยวจะเก็บกลับไปเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ Unicorn Gundam โอ้โห นี่ โล่เท่าหน้าเลยบอกตรงเลยนะฮะแต่ถามว่าสวยไหมคือดูจากภายนอกแล้วก็สวยดีนะฮะแต่คือว่าสติ๊ก พลาสติกของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแดงเงาเป็นแดงแบบด้านๆธรรมดานะเหมือนพลาสติกของ Perfect Grade ทั่วไปนะฮะก็จริงๆแล้วอยากให้มันเป็นเนื้อพลาสติกแบบ high gloss คือเป็นมันเงาอยากให้เป็นแบบนั้นแต่คือว่าเป็นแบบนี้ก็ต้องทำใจก็คือว่า ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะแต่คือในราคาของมันก็แอบสูงพอสมควรเลยนะฮะแต่อย่างว่าคือ limited มันก็คือ limited นั่นแหละ คืออะไรที่มันเป็น limited คนก็ต้องการพอคนต้องการราคามันก็แพงพอราคาแพงมันก็ยิ่งหากันนะฮะนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะฮะลุงบันไดนี่คือแบบ ทำอะไรออกมานี่แบบมีกั๊กมีสำหรับคนอย่างงู้นมีราคาแพง เป็นเรื่องปกติครับทุกวงการนะฮะอ่ะเอาดีกว่า อันนี้ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่ามาแกะรีวิวให้ดูนะฮะว่าแผงมันมีเป็นแบบไหนวัสดุเป็นแบบไหนแกะออกมาแล้วเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าจะถามว่าผมโดยรวมแล้วถามว่าคำว่าเป็น limited เนี่ย มันหา ราคาไม่ได้ถ้าเกิดยิ่งปล่อยไปนานกว่านี้มันก็ยิ่งแพงกว่านี้แต่สำหรับลุงบันไดแล้วแม่ง reproduct ออกมาอยู่ตลอดมันทำให้คนที่เก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะอกหักอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะโอ้โห เอ้าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า เฮียได้ไฟมาแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะ เอามาประกอบกันให้ดูนะฮะตอนนี้ก็ขอ นอนกล่องไปก่อนนะจ๊ะ ม้าแดงของข้า ของรักของข้า ตอนนี้แกต้องไปอยู่ในกล่องก่อนนะจ๊ะนะฮะแต่คือว่าไอ้พวก limited พวกเนี้ยตอนนี้เฮียก็จะไปในเรื่องของกล่องซีดแล้วนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้รีวิวหรือแกะกล่องตัวไหนก็บอกมานะครับผมก็ถ้าหาได้ก็จะไปหามานะฮะว่า ไม่เกินเหนือ บากกว่าแรงนะฮะแล้วก็บางทีผมก็จะหามารีวิวไอ้พวกตัวที่มันเป็นแบบว่า นอกกระแสหรือว่าเป็นตัวเก่าๆอะไรพวกนี้นะฮะเพราะบางทีเนี่ยตัวพวกนี้บางทีเราไปหาเจอแล้วบางทีไปตามร้านเนี่ยเจอแล้วมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราไม่คิดว่าจะซื้อแต่เดี๋ยวผมจะไปเอามาแบบบางทีตัวเก่าๆเอามารีวิวให้ดูถ้าเกิดมันถูกใจอ่ะก็ไปตามมาได้เพราะบางทีเนี่ยของเก่าๆมันก็ราคาไม่แพงนะฮะเอ้าไปแล้วครับผมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยถ้าชอบก็กดไลค์ครับถ้าเหม็นขี้หน้ากดแชร์ให้เฮียด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับผมกราบสวัสดีครับผมอันนี้รีวิวแกะกล่องเฉยๆนะครับผมเพราะมันกล่องใหญ่อาจจะทำคลิปสัก2คลิปนะฮะอ่ะไปแล้วครับเดี๋ยวมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆนะฮะก็ฝากด้วยนะครับกับ Unicorn Gundam สีแดงแล้วกัน China version ฮะอ่านชื่อไม่ออกนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ